พี่น้องกับสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ทัดดาวก็ได้รับกล่องของขวัญนะจ๊ะพี่น้องจ้าบ่รู้ว่าข้างในสิเป็นอหย่างเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ได้จัดฉากแล้วเอามาอันทายได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวจังใดก็เปิดเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะจ้ะว่าข้างในนี่มีอหย่างจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมกันเลยจ้า
เรื่องเนี่ย อืม
เปิดยังไงล่ะแบบพี่น้อง
เอาละ
มีดกรีดเลย
มีกี่ด้วยเนาะ กับบ่รู้เนาะพี่น้องว่าข้างในเป็นอหย่างเพราะว่าก็
กินไหมไส้กรอก
เป็นอัน กล่องที่ว่าส่งมาอันเซอร์ไพรส์เนาะอัน
น้องแวงอ่ะ เมื่อวานเนี่ย
ต้นทางก็แค่บอกว่าอัน
ว่ากิน
ส่งของมาให้แต่ว่าบ่ได้ระบุเนาะพี่น้องว่าข้างในเป็นอิหยังลุ้นไปนำกันจ้ะ
ก็นี่ไงเขาซื้อมา
ผู้บ่าวส่งเคอรี่ก็เล่น
เออเขาอุตส่าห์รอตั้งนานอีขี่ไปต้อนรับ <laughs> เจออีขี่ต้อนรับไป ไม่ออกนำ มีการส่องผมได้มีอย่างนี้
ฮ้อนเอ้าฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ข้างในเป็นอะไร เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยจ้า
หน่วยเดียว
อุ๊ยพี่น้อง
หน่วยเดียวโอ้โหเขาเพิ่งกล้าส่งมาให้
อุ๊ยเป็นบักทุเรียนจ้า ทุเรียน ดีใจพี่น้องดีใจจ้าดีใจดีใจ อันนี้ทัดดาวกับบ่รู้เด้พี่น้องว่า น้องส่งอหย่างมาให้เนาะจ้าแต่ว่า แต่มาเปิดเบิ่งพร้อมกันเนาะจ้ะเขาก็แค่บอกว่าส่งของมาให้ก็บ่บอกว่าเป็นนั่นส่งอีหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็นี่ล่ะจ้ะคือ บักทุเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง จักนาทีแล้ว
1 นาที
ฮะ
1 นาที 40 วิ
เดี๋ยวอันถ้าดาวสิอัน พาปอกเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าข้างในเป็นจังใดอันนี้ก็เป็นบักทุเรียนพันหมอนทองเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวอันถ้าดาวสิ ปอกให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่าข้างในเป็นจังใดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้นะจ๊ะพี่น้องถ้าดาวก็สิคอเบิ่งถ้าพอกินแล้วก็สิดังปุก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 เนาะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าหันดังป๊อกป๊อกป๊อกนี่คือว่ายังกินบ่ได้เนาะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าดาวเซียน
ต้องไปจัดไส้กรอก
บอกให้เบิ่งข้างในเลยจ้ะว่าเป็นจังใดบ่หลายใหญ่ห่างเนาะเดี๋ยวตามกันไปเบิ่งเลยจ้ะพี่น้องมา เริ่มกันเลยจ้ะพี่น้อง
เออเขากดตังหัวเลยกดตังหัวเลย
เอามือกันพิงตรงนี้มันกันนี่ตัว
เออแล้วเขาจะกดตกก็ใช้มีดปลายแหลมๆมีดมันตู้
ติดลิขสิทธิ์หนังบ่เนี่ย
ผ่า
ฮะ
ติดลิขสิทธิ์หนังบ่เนี่ย
เขาขายนะ ก็เรียกหัวหล่อ ผ่า ก็เรียกว่าหล่อว่าเรียน สุกแล้วเขาเลือกอันที่สุกแล้ว
อันนี้เป็นพันหมอนทองด้วยจ้ะพี่น้องจ้า
ลองเคาะดูบอกตะกี้นี้ก็ลองเคาะมันดังปุกๆแล้ว
ทำว่ากินกับไปให้ไก่ มัน
อัน
เอาไม้
อยาก
นี้ก็
เคาะดู
มันบูด
บ้านนอกบ้านในเฮาเนาะจ้ะพี่น้องก็พาจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า
น้ำเสีย แล้วเอาน้ำเสียมเคาะ
ทำว่ากินกับไปให้ไก่มัน
เอาน้ำเสียมเคาะเลย
ไปหาไส้กรอกเห็นบ่ไส้กรอกร้านเขาเปิดบ่นี่
ทัดดาวก็สิบ่ได้อัน
ตกลงดิน
ผ่าหม่องนี้คือจั่งอันเขาผ่าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
ตกลงดินก็ไม่ได้เกิน
นี่คือยังบ่สุกเลย
ได้เรากินข้าวกับ
แกงไก่
ยิงไปแล้วเดี๋ยว
ไปแล้ว
มันจะมาดมมีดอยู่นั่น
มันยังบ่สุกเลย
แก่จัดนะ
จะมาดมมีด
ฮะ มันแก่อยู่แต่มันยังบ่สุก
ปาดทุเรียนอ่อนอีกแล้ว ลองผ่าตรงกลางดูนะ
นี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า อัน
มันไม่หลงกระทะ
ของ แท้มันสิสีเหลืองเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าในกล่องของทัดดาวนี่สีกล่องมันก็แค่เคียงละ900เคียงละ1,000เนาะจ้าพี่น้อง สีมันก็เลยบ่คือกันกับของแท้เนาะจ้านี่ก็เป็นบักทุเรียนพันหมอนทองจ้าสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าบ๊ายบาย